สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเหมือนเดิมจำมาวันนี้ก็จัดให้กับเจ้าไฮโลไทยครับผมมาวันนี้ทุนนานาครับทุน10,000ครับมาว้าวเราก็ต้องขยับ bet ครับผมมาไปเลยจ้ามา สาดไปเลยครับผมสาดไปเลยครับผมทุน10,000ครับผมเต็งต่ำไปพันปับปับปับ2 3 4ครับผมเน้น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 นะครับเนาะ มาดูกันครับ4มาเร็ว4 3เดียวได้อยู่ทุกคนเลยอะ
1 3
กำไรครับมีกำไรแน่นอนแบบนี้เปิดมางามๆว่าจังไดหมื่นเก่าครับผมกำไรเน้นๆครับ9,000แล้วเนาะอ่ะสวยงามอยู่ครับผมแบบนี้ก็จัดกันต่อยาวๆเลยละกันนะทุกคนเนาะ
4
ไปทางไหนดีวะทุกคนเอาแล้วเราตอนนี้มา ลงต่ำเหมือนเดิมแล้ววะนะทุกคนเนาะอ่ะจัดไปครับว้าวแล้วก็ต้องลงต่ำกันเหมือนเดิมครับผมมาหยัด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 จาก5,000ครับผม มาดูกันมันเป็นไดมันเป็นได4มาแล้ว4มาแล้วครับผม 6 4 3ครับผ
3 4
ม
6
สูงอาดลาดเลยว่ะ บ่เขาเฮ้าเลยครับผมสูงอาดลาดสูงอาดลาดเนาะ มา ดอกนี่ขอแก้มือใหม่หน่อยครับผมมาต้องขยับ bet กันละครับผมแบบนี้เนาะ ขยับ bet กันไปน้อยละครับผม3,000ละก็เต็งต่ำไป5,000ครับผมสาดไป1 2 3เลยครับผมสาดไปเลยครับผมมา สาดแบบเต็มคาราเบลกันเลยครับผมมาดูกันครับผมมันเป็นได ขอเน้นๆครับผม3 2ละ3 2ละ2 3 4โบนัสคูณ 10มาด้วยทุกคนเอายังไงยังไงล่ะครับผมแบบนี้ก็สวยเราแล้วครับผมมากำไรหมื่นเก้าแล้วโอ้โหบ่ธรรมดาว่าสุดยอดครับสุดยอด
2 3 4
ฟาดแห้งมาครับผมทุน10,000ครับผมมากำไร19,000ครับผม ต่อกันไปเงาๆกันเลยครับผมมันเป็นไดมันเป็นไดบ่ธรรมดาแล้วบอกแล้วมันเป็นของเฮาครับผมมา ยัดเข้าให้ครับผม5,000ครับเต็งตามไปดูเลยมา มวยของงามๆโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วใจหายวาบวาบเลยเนาะครับเนาะ
1 5
มา
6
วาวแล้วก็ต้องขอย้ำอีกจักดอกเนี่ยละเอ้ยเนาะมาดอกนี้ขอเลยครับผมมา ถุมหมดเตือเลยเอ้ยถุมหมดตัวอ่ะตกไปแล้วมา ถุมหมดตัวกันเลยนะครับน้องมา ยัดเข้าให้เลยผมแบบนี้ครับผมปาบปาบปาบ2 3 4ผมไหลไปเต็มคาราเบลเฮาเลยครับผมมีเท่าใดใส่แค่มือครับผม มาดูกันครับผมมา กาได้กาเซียครับมาดูครับผมมันเป็นยังไงครับผม วาวแล้วก็มาด้วย5 3เอียวด้วยเอ้ย
1
จัดมาครับผม 5 2เอียวครับผมมีกำไรไหม
2 5
แบบนี้เอ้าได้มาครับ 27,900ครับผมอ่ะพอแล้วครับผมมาสู้ต่อบ่ไหวครับผมแบบนี้ก็น่าจะถอยทับเลยละกันนะครับผมเนาะอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยที่ 27,000แล้วกันนะผมมาทุนมา10,000ครับผมกำไร 17,000ก็อยู่ได้ทุกคนเลยอ่ะวันนี้ขอตัวลากันก่อนเลยละกันนะผมว่าไปก่อนแล้วกันนะครับ